สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูทริคในการเขียนผมแบบง่ายๆนะครับ เขียนผมสั้นๆนะครับ อ่า แล้วก็ขอขยับนิดนึง เบื้องต้นผมจะลงแบบทึบไปอย่างนี้นะฮะ ทึบเสร็จปุ๊บก็จะใช้สีโปร่งแสงนะครับ ในการทำ ทำ ทำแสงนะฮะ ทำไฮไลท์ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อืม เห็นไหมฮะ ว่าสีฟ้าสามารถทับสีทึบได้นะครับ อืมจะเป็นไฮไลท์ในจุดที่มืดนะครับ เป็นหลักเลย เป็นการทำไฮไลท์ในจุดที่มืด เห็นไหมครับ ถึงจะเป็นสีมืดแต่โดนสีฟ้าเข้าไปมันจะมันจะสว่างขึ้นนะครับ เกิดเป็นไฮไลท์นะฮะต่อไปก็จะเป็นการทำไฮไลท์ที่เป็นแบบสีสว่างนะครับ ก็คือใช้คัตเตอร์นะฮะเนี่ย ปรับคัตเตอร์มานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวดูมันโฟกัสใหม่ก่อน เนี่ยปัดตามทิศทางเส้นผมนะฮะ ทิศทางที่โดนแสงแบบแสงจัดนะครับ ตัวนี้จะทำให้เราทำเส้นเล็กขนาดไหนก็ได้นะ แต่เป็นคัตเตอร์เนาะหลังจากนั้นนะครับก็เอาสีดำนะฮะมาเก็บนะครับ เก็บในส่วนของที่มันโดดเด่นเกินไป เออ มัน มัน มันโผล่เยอะเกินไปอ่ะ เราก็จะเบรก เบรกแสงมันลงนะครับ ให้มันดู ไม่งั้นจะดูโดดเกินไปนั่นเองนะฮะถ้ารอยลึกหน่อยแล้วก็กดลงไปนะครับบริเวณในที่มืดนะครับ ในที่พื้นตรงเนี้ย สามารถคัตเตอร์สะบัดได้นะ สังเกตไหมว่าผมจะไม่ได้ใช้พวกสีขาวสีอะไรมามาเขียนนะ การขูดสีแบบเนี้ยก็เราต้องลงรองพื้นให้แบบให้แน่นก่อนนะ ถึงจะขูดได้ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ